Salmon Podcast มันสดอร่อย
คุณอายุเท่าไหร่
25 จะ 26
อ้าว
เออ
ก็เหมือนกับ15ที่15กำลังจะ16
เออว่ะ
อ้าวคือคนเราเนี่ยนะครับพอมันโตขึ้นเนี่ยอายุมันก็เพิ่มขึ้นครับ
อา ครับ ตัวเลขมันเพิ่ม
ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นหมดแล้วครับ
อืม
ขนาดเด็กๆเราก็อยากจะกินแค่ไก่ทอด5 บาท6 บาท
เออ เดี๋ยวนี้ทำไม
โตมาอยากจะกินบอนชอน200 300 คือมันเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นรายการเราก็เติบโตขึ้น
เออ เป็นยังไง
จาก15 นาทีจะเป็น16 นาที
ว้าย
จากคนฟัง 1,000 คนเป็น 1,001 คน
เออ
ทุกอย่างมันต้องเติบโตครับ
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
อืม
การเปลี่ยนแปลงคือสัจธรรมของชีวิต
ใช่ เปลี่ยนแปลง 6 เดือนต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ต้องเปลี่ยนละครับถ้าเกิดว่าอย่างนั้นนะคุณแปลงบานเลยแล้วถ้าเกิดคุณแปลงบานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเรื่องของจอห์นบานอันนี้คือชื่อนักฟุตบอล
อืม อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยคือจอห์นบานละครับ
ครับ
ทมินการนินดำอันคำพวกนี้แปลว่าดำหมดเลย
โอ้
คือไอ้คำพวกนี้นะครับมันเป็นฉายาของนักฟุตบอล
อืม
แต่ก่อนเช่นเพชรฆาตโย่งอะไรเงี้ยมันคือคำที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
เออ เรียกแทน
ใช่ครับแล้วเกิด
เพื่อให้ง่าย จำง่าย
มันเท่ดีฮะ
และรู้เอกลักษณ์ของเขา
อ้าวถูกมันจะรู้เอกลักษณ์เลยพอฟังเนี่ยแล้วเกิดว่าเฮ้ย
เออ
ลิเบโรตัวชง
เออ
อ้าวเงี้ยคือคุณ
เออ
อันนี้คือฉายา
มันรู้เลย
คือมันรู้เลย
เออ
ลิเบโรผมทอง
เออ
อันนี้คือคุณ
อันนี้ก็รู้ เออ
ลิเบโรลิเบโรอันนี้ก็คือคุณ
อ้าว ฮะ เหรอ
คือคุณได้หมดอ่ะ
มันรู้เลยเหรอ
คือรู้
เออ
คือเขาก็รู้กันหมด
เหรอวะ
คือถ้าเป็นลิเบโรเนี่ยนะครับอันนี้คือเรื่องของวอลเลย์บอลแล้วล่ะ
ครับ เออ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวอลเลย์บอลเนี่ยคุณต้องดูก่อนนะครับกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันก็จะมีหลายตำแหน่งนะครับ
อืม
wing spike อันนี้คือตบจากทางซ้าย
เฮ้ยคืออะไร เอ อ
left wing ส่วนมากเขาจะบุกจากทางซ้ายกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาถือคติว่าขวาร้ายซ้ายดี
อ๋อ ก็เลยไปทางซ้ายกัน
ใช่ครับคือวอลเลย์บอลทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากความเชื่อเรื่องซ้ายขวา
มันจะดี ครับ
ซ้ายขวาในขวาร้ายซ้ายดีอย่างซ้ายนี่คือ
อืม
liberal
ครับ
ขวา conservative อันนี้คือเรื่องของสภาในฝรั่งเศส
เออ เออ
คือฝั่งซ้ายเนี่ยคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนมากเนี่ยมีความเห็นแบบนี้
อืม เออ
อันนี้คือที่มา
ครับ
นี่ความรู้นะอันนี้ต้องจ
อืมความรู้จดไว้
ดไว้ก่อน
อืม
จดเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์
เออทำไม
อย่างที่บอกว่าจดว่าจอดอไงฮะ
เออ
คือถ้าชื่อจดเนี่ยชื่อวันจันทร์มันไม่มีสระอย่างที่บอก
ครับ ตามความเชื่อ
แต่ ว่ามันมีสระเดียวนะครับก็คือสระว่ายน้ำ
เออ สระว่ายน้ำ
อันนี้คือการออกกำลังกายแหละครับผม
อืม
อย่างที่เคยเรียนให้ฟังไปนะครับว่าคนเราจริงๆต้องออกกำลังกายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับและถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแล้วแนะนำให้ออกกำลังใจด้วย
เอ๊ย ยังไง
คือกำลังใจนะครับมันจากใครหนอครับ
ให้ขอเป็นทาน
ให้ฉันได้ไหมฮะ
เออ
อันนี้คือเรื่องของกำลังใจ
ครับ
นะครับแต่ถ้ากำลังใจนี่แสดงว่าใจ ing ละ
เออ คืออะไร
ใจอิ่งฮะ
เอ๊ย
มันกำลังอ่ะ
กำลังอะ
คือใจ power ก็ได้อันนี้ก็ใจกำลังเหมือนกัน
เออ กำลังเหมือนกันหลาย
ครับ
กำลังมีได้หลายแบบ
คือชูกำลังเนี่ย
อืม
อันนี้คือเรื่องของเครื่องดื่ม
ครับ
แต่ถ้ากำลังชูเนี่ยอันนี้คือกริยา
อืม
คือคุณกำลังชูอะไรสักอย่างอยู่
มัน Sentence
ถ้าเกิดว่า คุณไข่มุกกำลังชูเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับ อาา
อันนี้คืองงเริ่มงงแล้ว
คืองง
กำลังชูกำลังเอ๊ะ
อืมอะไร
แล้วชูอะไร
หรือคนชื่อกำลัง กำลังชูกำลัง เออ
หรือชูอะไรชูใจเงี้ยก็ได้
เออ มันก็ได้
คือบุญชูสระอูยาวๆเงี้ยก็ได้
เออ มากมาย
มือมากมายจริง
เออ
คำพูดมากมาย
ความหมายเท่าเดิม เออ
<laughs> ไม่มีอะไรเติบโตขึ้นแต่รายการเราเติบโตขึ้นแล้วเป็น 16นาที
ครับ อ้าวแน่นอน เออ
นะครับ16เนี่ยนะครับคือปีแห่งความหลังแหละครับ อันนี้คือ
16 ปี
แห่
แห่งความหลัง
งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง
ทั้งรักทั้งชัง
คือทั้งรักทั้งชังแหละครับเพราะว่า
มันน่ารักน่าชัง
ใช่น่ารักน่าชังเนี่ยจริงๆแล้วชังคือเกลียดชังนะ
เออ แล้วทำไมมันมารวมอยู่ด้วยกันได้ไง
เอ้าคนเรามันต้องมีขาวมีดำอยู่แล้วครับหยินหยางนะครับ
อ๋อ
คือมันต้องมีสองอย่าง
อย่างงี้ จะไปรักอย่างเดียวไม่ได้
คุณไปสุดทางเกินมันไม่ดีหรอกครับ
อืม
อะไรที่มันไม่ได้เป็นทางสายกลางมันไม่ดีอยู่แล้ว
ทางสายกลาง
ทางต้องมันต้องเป็นทางสายกลางครับ
เออ มันต้องบาลันซ์
มันต้อง balance ครับคุณขับรถเนี่ยก็อยู่เลนกลางเข้าไว้
ครับ หือ
คุณไม่รู้ไงถ้า
ถ้ามี2เลนทำไงนี่
มีสองเลนคุณค่อมเลนไปเลยฮะคุณอยู่ตรงกลางเข้าไว้
<chuckles> โดนด่านะ
โดนด่าไม่เป็นไรอย่าโดนจับก็พอ
อา
ถ้าคุณเจอด่านให้คุณแหกไปเลย
เฮ้ย
ฮะ
บ้า
แหกตาและแหกกระเป๋าหยิบใบขับขี่ยื่นให้เขาอันนี้คือคุณต้องเตรียมตัวแหละครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเจอด่านนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเจอตำรวจ
อืม
นะครับแต่บางทีว่าเกิดตำรวจเขาค้นมาแล้วเจอพระในรถเราอะ
ยังไง ปึ๊บ
พระเครื่องอะ
อืม
ระวังนะตำรวจอาจจะบอกเอ้ยอันนี้พระปลอม
อ้าว ทำไม
เขาดูออกนะคะอันไหนพระปลอมไหนพระจริง
เฮ้ย อ้าวเรามีพระจริงอะ
ไม่จริงอะถ้าแขวนอยู่ตรงรถอะพระปลอม
อ้าว ทำไมวะ
พระจริงเดินได้ครับพระจริงบิณฑบาตไปแล้ว
อย่างงั้น
ครับคือถ้าเป็นพระ
เป็นอย่างงั้นไป แล้วถ้าเราขับรถมาไปส่งพระ
ครับ
จะไปส่งพระที่วัด
อ่ะ
งี้มีพระจริงไหม
อันนี้มีพระจริง
อ๋อ รอดไป
รอดนะฮะอันนี้ถือว่าไม่โกหก
เขาให้ผ่าน เออ
ถ้าเกิดว่าเอ้ยนี่พระจริง
ครับ
แต่เป็นพระเครื่องที่ห้อยอันนี้พระปลอม
เออ โอเค
ใช่อันนี้คือถ้ามีอีกพระหนึ่งที่เป็นพระจริงนี่ก็คือพระโล
ทำไมครับ? เออ
อันนี้จะใส่เครื่องเทศเยอะ
จะดำ ๆ หน่อย
เครื่องเทศนี่คือที่มาของคำว่าพะโลนะ
อ๋อก็เขาเทศน์
เขาเทศเราฮะ
อืม
เขาใส่เครื่องเทศเยอะมันมีการเทศอยู่มันเลยเป็นพระ
อืม ก็เรียกพะโล้
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่า
เออ
ไม่ได้ใส่เครื่องเทศ
ครับก็
สมมุติไปใส่เป็นพวกกล้อง
เออ
ใส่เป็นอะไรเงี้ยอันนี้คือตากล้องโล
ครับ เออ
มันไม่ใช่พะโล
เออ
มันจะเป็นผู้กำกับโล
ครับ
อันนี้ค่ะคือที่มาของพะโลครับอันนี้
อืม โอ้อย่างงี้ จด
ชี้แจงให้ฟัง
ต้องจด ครับ
นะครับการชี้แจงนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
เรามีอะไรเราต้องบอกกันเคลียร์ๆนะครับ
เปิดเผย
ใช่ครับ
อืม แจกแจง
ถ้าเกิดว่ามีแนะนำให้คุณดื่มน้ำเยอะๆนี่อาจจะทำให้ความสนิทสนมคุณเพิ่มขึ้นได้
เฮ้ย ยังไง
คุณจะคลอเคลียร์
เฮ้ย
พอคอคุณเคลียร์เนี่ยคุณจะคลอเคลียร์แล้ว
ครับ
นะครับพอคุณคลอเคลียร์
ก็ใกล้ชิดสนิทสนมอืมมันอย่างงี้
ก็จะสนิทสนมขึ้น ครับอัน ทีนี้ก็คือ
เขาถึงบอกให้ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว
ชอบดื่มมันไปเลยวันละ8 แก้ว
ครับโทษ ดื่มน้ำครับ
ครับดื่มเยอะๆเข้าไว้ครับ
นี่ต้องดื่มแล้ว
ดื่มวันละ
คอไม่เคลียร์
ล่าสุด เพื่อนผมดื่มน้ำวันละ12ลิตรฮะ
เฮ้ย จริง
จริงฮะดื่มน้ำวันละ12 ลิตร
เฮ้ย เยอะไปเปล่า
เยอะไปครับตายไปแล้วครับตอนนี้
<chuckles> ใครอยากทำตามก็ลองดู
ก็ลองดูครับแต่อาจจะตาย
ครับ <chuckles>
คือมันเยอะไป
เออ อะไรเยอะ
เนี่ย
นี่อย่างที่บอกอะไรเยอะไปก็ไม่ดี
ไม่ดีแล้วครับ
น้อยไปก็ไม่ดี
ไม่ได้ละฮะ
เออ
คืออย่างของเพื่อนผมนี่ทุกวันนี้เขาก็ฉี่เยอะกระเพาะปัสสาวะคุณจะจุได้ประมาณ500-600 มิลลิลิตรนะ
อืม
คุณดื่มน้ำไป1 ลิตรเนี่ยคุณค้างละ
ปึ๊บ อืม
แล้วเกิดคุณดื่ม12 ลิตรคุณลองคิดดูไล่จากกระเพาะปัสสาวะ12 ลิตรอะ
โอ้
ไล่ขึ้นมาถึงออกปากเลยนะคือมันใส่ลงไปไม่ได้แล้ว
เออ
มันเยอะไป
มันเกิน มันล้น
คุณกินเยอะขนาดนั้นไม่ดีครับล้นมันเยอะไปครับ
เราอย่าไปล้น ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าล้นก็ต้องเช็ดอีกนะฮะ
ครับ
ในเรื่องของการเช็ดก็6
6
6ก็7 8 9อันนี้คือนับเลขครับ
อืม นี่ 15 16 แล้วเดี๋ยวมี 17 เปล่าเนี่ย
อ้าวไม่รู้อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับอีก1 ปี
เออ น่าคิด
นะครับผมกะทำถึงสัก100 minute waste
ๆ เฮ้ย <chuckles> อายุเท่าไร
17 83 27 ประมาณ 120
เอ๊ะ ฮะ
120อ่ะ
อืม
125ประมาณเนี้ย
ประมาณเนาะ
ประมาณผมจะอยู่ให้ถึงอ่ะ
เออ ลองดู
120 ปี
<chuckles> ลองดู
ไม่ต้องพูดนะ
เออ
เอาอย่างที่บอกกันนะครับวันนี้เราก็มาเริ่มกันในปีใหม่นะครับ
อาไปหมี่ เอาอีกแล้ว
เดือนใหม่
ครับได้เหมือน
แบบนี้ มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำกัน
อ้าว อะไร
ผม
ฮะ
ใหม่ฮะ
ไผหม่อม
เพราะคือผมมาเป็นคนใหม่แล้ว
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
คือ
คุณเป็นใคร
อ้าวผมเป็นแกร็บเนี่ยคือผมไม่ใช่แก๊ปแล้ว
อ้าว มันใหม่แค่นี้ มีรอเรือขึ้นมา
ผมเป็น แกร็บเนี่ย
เออ
อันนี้คือใหม่ละคือมันอยู่ที่เราอยากจะทำอะไรใหม่ละครับ
อ้าว อะไรอะครับ
แล้วแต่ละครับอยากจะ
ข้าว ทำข้าวใหม่
ทำข้าวใหม่ก็ได้ทำ
ก็เรา Overcook ไง มันก็ใหม่เลย
ก็ได้ครับ นิสัยใหม่ก็ได้
เออ
นะครับหรือจะเป็นเรื่องของ
ครับ
การทำตัวให้ใหม่เนี่ยจริงมีหลายแบบจะแต่งตัวใหม่
อืม เออ
ถ้าเกิดว่าปีที่แล้วคุณใส่เสื้อ
ครับ
ปีนี้คุณลองไม่ใส่เสื้อดูสิฮะ
ปึ๊บก็แบบใหม่
ก็ใหม่เลยครับมันก็จะแปลกตาหน่อย
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการทำให้ชินแหละครับ
อื
คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกตกใจอยู่แล้ว
ม ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องทำให้เขารู้ว่านี่คือตัวของเรา
อืม ตกใจนะ เพราะเราเดินเข้าไปดูในห้องน้ำปุ๊บ เฮ้ย แปรงแม่งเปลี่ยน
มันเปลี่ยนแปลงไง
เชี่ยใช่ของกูเปล่า
ใช่แล้วเกิดมีหลายยี่ห้ออีก
มันตื่นเต้นนะ เพราะมันใช้กับปากเราอะ เราไปเอาแปรงใครมาหรือเปล่า
ตลอดนะฮะแล้วเกิดเป็นแปรงลิ้นอีกมันมีแปรงลิ้นด้วยนะ
เออ เออ ไอ้ด้านหลังอะมันมีพลิกดู มันจะมีตุ่มๆๆๆ แล้วมันแปรงลิ้นได้
ใช่คุณนี่ไปพริกเยอะแล้วกันพริกเยอะเผ็ดเนี่ยอันนี้คือพวกมุกควาย
เออ
<laughs> คือเล่นตั้งแต่เด็ก
เออ
26 27แล้วก็ยังจะเล่น
ครับ
แต่มันก็เพลินๆดีฮะ
อะไรบางอย่างมันเปลี่ยนแปลง บางอย่างมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
เหมือนกับผม
เออ อ้าว <laughs> เมื่อกี้มึงยังบอกว่ามึงเปลี่ยนเลย
<laughs>
แล้วมึงมาไม่เปลี่ยนคืออะไร
ก็ผมเปลี่ยนจากที่ผมเปลี่ยนมาเป็นไม่เปลี่ยนไง
เฮ้ย
นี่
โอ้ ตาย
อันนี้คือปรัชญานะ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เป็นเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
สรุปผมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
นี่ อันนี้คือให้ทุกคนลองทายดูว่าผมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เออ หรือไม่เปลี่ยน
เพราะว่าจริงๆตอนแรกผมบอกว่าผมเปลี่ยน
อืม
แต่ตอนนี้ผมบอกว่าผมไม่เปลี่ยน
เออ
ผมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
อา
อันนี้คือการถกเถียงกันแหละครับสังคมมันต้องถกเถียงกันครับพูดจาอย่าไปมีข้อสรุปชัดเจน
ครับ อืม อืม
พูดให้มันงงๆเข้าไว้
เฮ้ย จริงหรือเปล่า?
มันจะได้มาถกเถียงกันต่อ คือการเรียนรู้ของมนุษย์มันคือการถกเถียง
อ๋อ
ถกเถียงยังไม่สิ้นสุด
เออ
ไม่สิ้นสุดว่า infinity
ตั้งคำถาม อืม
นะ infinity ก็คือเลข8เลข 8ก็เลขโชคดีของคนจีน
ครับ อืม
คนจีนนั่นก็จีนแผ่นดินใหญ่ แผ่นดินใหญ่นี่ก็คือใหญ่มาก
ครับ มาก
พอใหญ่มากนี่มันก็เรื่องของ One China แล้ว
เออ
อันนี้คือเรื่องการเมือง
อืม
แล้วแจ็คสันหวังไม่ออกคอนเสิร์ตแล้วก็ไปพูดว่าเป็นคนจีน แต่จะเป็นคนฮ่องกงไต้หวันเนี่ย
ครับ
อันนี้คือทะเลาะกันอยู่
อืม
อันนี้คุณก็ต้องดู
ก็ไปติดตาม
ครับ มันเป็นเรื่องของการเมือง
ถกเถียง
ถกเถียงเถียงถก
อืม
อันนี้คือคุณอย่าไปตัดสินเขาอย่าไปจัดใคร
ครับ จัดอืม
เพราะว่าจัดจัดดาดาจัดจัดจัดดาดาฮู้
อ้าวเออ
อันนี้คือเพลงละมัน
พี่ไอซ์
จัดไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ ไอ้พี่ไอ้เขาเขินแล้วครับ
ไอ้
เขาก็จะไอ้
ไอ้บ้า
อย่างเงี้ย ไอ้ไอ้เวนเงี้ย
ฮะ <chuckles> อันนี้โกรธหรือเปล่า?
เขินอันนี้เขิน
อ๋อโกรธ
นะครับ
เขินแรงเหมือนกันนะ
ครับ คือเป็นคนเขินแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่าอารมณ์เรารุนแรงขึ้นสุดลงสุดนะครับ
ครับ อืม ครับ
ขึ้นไป100ก็ลงมา0ถ้าขึ้นไป 0ก็ลงไปลบติด100 ติดลบ100ครับ
อืม ครับ ครับ ผม
<laughs> ลบติด100 พูดผิด
เริ่มงง
เริ่มงงแล้วครับ คืองงคืององู2ตัวครับ
ครับ
งองูเนี่ย
งองงงงอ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 งู
คือจริงๆแล้วงู งองูละอันนี้คือเพลงลูกทุ่งนะฮะแต่ถ้างูมันเลื้อยเนี่ย
เออ ครับ
มันมีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่นะครับ
เออ
ผิวหนังมันก็จะเป็นเกล็ดครับ
สรุปมันเลื้อยหรือมันคลานครับ?
มันทั้งเลื้อยทั้งคลานแหละครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานในผิวหนังจะเป็นเกล็ดแหละครับ
อืม
ถ้าเป็นเกล็ดก็ต้องดูให้ดีนะเป็นเรื่องของ tips and tricks
อืม เกร็ดความรู้
คือคุณไปดูตามตัวงูได้ครับ มันจะมีเขียนอยู่ฮะ
อืม จะมีเขียนอยู่
คุณจะดึงออกมาเป็นสลักได้ คล้ายๆ CMC แล้วครับเวลาคุณเขย่า
อืม ครับ
แต่เขย่าต้องเขย่าก่อนเปิดนะฮะ
อา
เพราะถ้าคุณเปิดแล้วค่อยเขย่า อันนี้มันจะหกเลอะเทอะ
ครับผม
อันนี้ผมชี้แจงไว้ให้ฟังกัน
อืม
คือถ้าเกิดว่าคุณสมมติว่าเอามือไปเขย่า
ปึ๊บ
แต่ฝาคุณเปิดไปแล้ว
อา
อันนี้น้ำมันจะโดนมือคุณ
ก็หก อ้อ
มันจะเลอะเลยล่ะครับ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปทำพวกโปรตีนเชคอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใส่ผงเข้าไปก่อน
ปึ๊บ
ปุ๊บคุณเริ่มละใส่น้ำ
ครับ
เขย่าเขย่าเขย่า
จุ๊ก ๆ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 
แต่คุณไปเปิดฝาไว้
อืม
อันนี้จะเลอะฮะ
มันก็เลอะ
คือคุณแม่ผมไม่รู้อะ
อ้าว แม่ไม่รู้
ไปเขย่าอย่างเงี้ยเลอะหมดเลย
เออ เออ
ผมโกรธนะ
โกรธสิ
ผมโกรธเลยเฮ้ยทำไมกระปุกไม่ดีไซน์ออกมาดีๆวะเงี้ยเฮ้ย
ไปโกรธกระปุก
ไปโกรธกระปุกอยู่แล้วครับ คือเราไม่โกรธแม่เราฮะ
เออ ครับ
คือเรารักแม่
อืม
นะครับปลูกผักเพราะรักแม่
โอ้กะจู๋
อู่กระโจ้อันนี้คือเจ้าของเขาแหละ
เออ ครับ
คนชื่อกะนี่คือใครอ่ะผมอยากรู้มากเลย
อาจจะเป็นตัวกลาง
ตัวกลางนะครับ
ครับ เพราะนี่ก็อยู่ตรงกลาง
มันก็เรื่องของพ่อค้าคนกลางแหละครับอันนี้ก็จะกินพวกค่าในหน้าค่าส่วนแบ่ง
เออ ครับ
ถ้าคุณจดทะเบียนบริษัทแล้วเกิดว่าคุณจะทำธุรกิจแบบนี้ก็ได้
อืม
ก็แล้วแต่คุณก็ต้องจดจุดประสงค์ให้ดี
อืมบริษัทจำกัด
ไม่งั้นคุณต้องไปเปลี่ยนจุดประสงค์จำกำจัดนะฮะ
อืม <chuckles>
ผมคิดอยู่ผมจะตั้ง
จำกัด
บริษัทชื่อบริษัทผมมีเงินไหม
จำกัด
เนี่ยผมก็รวยเลย
รวย infinity นี่
ไม่มีวันหมดสิ้นหรอกครับ
ครับ
แต่เงินในบัญชีเราก็อาจจะน้อยแต่ชื่อเรามันดูดีไปแล้ว
เออ เออ เขาเรียกว่าฮวงจุ้ย
ก็ไม่เป็นไร หรือจะเป็นบริษัทฮาไม่
นามจำกัด
อันนี้ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะตั้งให้ดีนะครับ
ครับ
แนะนำให้คุณใส่พวกชื่อสัตว์มงคลเข้าไป
อ้าว เช่น
มังกร
เออ
ปลาไหล
อา แก๊ปโบ้มังกร
ปลาไหลทมินดำการนินจำกัดเจริญรุ่งเรืองเงี้ยอันนี้คือได้
จะ จำกัด จำกัดอีกรอบ
จำกัดอีกรอบหนึ่งด้วยก็เราจะจำกัดได้2ทีแล้วเราก็จะมีคำมงคลอยู่มากมาย
เออ อืม อื
อย่าง
ม
นี้มันคือหลักการเดียวกับการตั้งชื่อครับ
ครับ
จริงๆผมเคยมีอีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ?
แต่ตอนแรกจะไม่ได้ชื่อศิระ
อืม
เพราะว่าคุณแม่จะตั้งชื่อให้เป็นความเป็นมงคล
อืม
นะครับผมจะชื่อพยัคฆ์ทมินนิน
อืม
เจริญรุ่ง
อืม
สูติ
อืม
มหานคร
โอ๊ย
กำยานพลัง
โอ๊ ยสุดยอด
เทวะ
อื้อฮือ
เอวะ
อืม
เอตะอิโตทินังเปตานัง้อุปกปติ
ครับ โอ ตายห่าอืม
อิชิตังปจิตังตุมหังวิทเมวสมิต
มีปัญหาแล้วเวลามึงเขียนเอกสาร มีปัญหาแล้ว
กูกวดน้ำไปแล้วแหละเมื่อกี้ไม่เป็นไรหรอก
เออ ชิบหาย
คือถ้า
เฮ้ย แต่นี่เคยมีชื่อเก่าเคยเปลี่ยนชื่อรอบหนึ่ง
ชื่อเก่า ก่อนที่จะเป็นภัทริน
ชื่อเก่า
ฮะ
ชื่อเก่าไง
นางสาวเก่า
<chuckles> ชื่อวริศรา
วริศราเก่า
เออ อืม
มีเก่าด้วยไหม
มี เพราะมันชื่อเก่าไง
วริศราเก่าชาวพาณิชย์
เออ
เฮ้ย
เออ
จริงๆมึงชื่อเก่าได้นะ
อ้าว ทำไม
อ้าวเก่าชาวพาณิชย์
เอ
มันคล้องจองนะ
อคล้องจองนะ
นี่คือดีนะ
เฮ้ย ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า อ้าว
เป็นใหม่ อ้าวตกลงถ้าเปลี่ยนอย่างนี้เปลี่ยนชื่อใหม่หรือเปลี่ยนชื่อเก่า
ไม่ หรือเปลี่ยนชื่อเก่า
เอานี้ท่านผู้ชมส่งคำตอบกันมาได้
อ้าว มีแก๊ปเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ไข่มุกชื่อใหม่หรือชื่อเก่าอ่ะ
อ้าวอันนี้สรุปกันมาได้2หัวข้อนะครับ
ครับ
ใครที่ตอบมาได้ถูกต้องและตรงใจคณะกรรมการที่สุด
ครับ จะเป็นไง
ยินดีด้วยนะครับ เก่งมากเก่งมากนะครับไม่ได้มีอะไรให้มีคำชื่นชมครับคำชื่นชมก็เพียงพอแล้ว
อืม ชื่นชม ครับ อ้าว แน่นอน
คือยุคสมัยนี้คำชื่นชมมันหากันยากครับ
มันไม่ได้หาง่ายนะ
มันต้องเรียกว่าช่วยเหลือกันแล้วครับทางด้านจิตใจ
ครับ อืม
นะครับ ช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ชื่นชมชมพู่ เออชมพู่
ชมพู่นี่ก็คือเรื่องของผลไม้นะครับ
ครับ
ชมพู่มะเหมี่ยว
อืม
มันมีหลายสายพันธุ์ครับ หรือจะเป็นชมพู่นี่ก็จริงๆเด็กๆผมคิดว่าชมพู่ต้องสีชมพูเพราะมันคือชมพูชมพู่แต่จริงๆไม่จำเป็น
อืมมันคล้องกันเออชมพูชมพู่ มันเป็นสีแดง
คือ
สีเขียวก็ได้
ได้ครับล่าสุดผมเห็นชมพู่ที่เป็นสีรุ้ง
เฮ้ย ไปเห็นจากไหนวะ
Photoshop ฮะ ผมเห็นคือคนเขาแต่งภาพกัน
อย่างงี้นี่เอง อืม
ใช่อันนี้ก็เห็นมา
ครับก็เป็นสีอะไรก็ได้
สีได้หมดเลยครับ
ครับ
บางคนทำเป็นกราเดียน
ชมพู่นี่คือชื่นชมผู้หรือมองผู้
เหมาะอ๋อชมพู่
ชมพู่เอ
ปะทอเมืองอีสัตว์
อใช่ไหมแก ไปชมพู่กันแหม
โอ้เดินเลยมึงผู้ดีเวอร์เงี้ยก็ได้นะครับชมพู่แล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าไม่ชมพู่
เออ เออ ได้หมด อืม อืมเป็นไร
ก็ชมสาวก็ได้ครับแล้วแต่
อาก็ได้ ผู้สาวผู้สาวภาษาอีสานนะ
ผู้สาวไทยบ้าน
ผู้สาวผู้บ่าว
อันนี้คือเรื่องของการชื่นชมคนแหละครับ
เออ อืม
ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชมคนเนี่ย
And that's 15 minutes wasted.